ระหว่างผนังสีขาว กับผนังที่มีรูปภาพให้ชมเนี่ย อันไหนมันจะดีกว่ากันฮะ ผมเห็นสถานที่หลายที่นะครับที่ยัง ปล่อยให้ผนังเนี่ยเป็นพื้นขาวโล่งอยู่นะครับ มองไปแล้วมันก็จะดู เวิ้งว้างโล่งๆนะหลงเหลง แต่ถ้าเกิดนำภาพเหล่านี้เนี่ยภาพโฆษณานะครับที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือกิจการของคุณ หรือแม้กระทั่งรสนิยมของคุณเนี่ย ไปประดับตกแต่งช่องว่างเหล่านั้นนะ ให้มันเต็มลายล้อมไปด้วยทรัพย์สินที่เป็นสื่อพิมพ์เก่าแบบนี้ ผมคิดว่าคุณค่ามันเนี่ยน่าจะเพิ่มมูลค่าให้กับผนังของคุณมากกว่าผนังสีขาว จากสี ที่คุณไปทานะครับ นี่คือภาพโฆษณาแท้เก่าเก็บนะครับที่ผมจัดจำหน่ายมากว่า 3 ปีนะครับเป็นของสะสมพ่อ ที่เขาเก็บมายาวนานกว่า 50 ปี เป็นสื่อพิมพ์ที่เก็บมาทุกๆปี ทุกๆยุคทุกๆสมัยนะครับที่โฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถยนต์คลาสสิกเยอะมาก แล้วก็เป็นโฆษณาอย่างอื่นรองลงมา ใครที่อยากจะได้ภาพโฆษณาเหล่านี้ไปประดับตกแต่งกิจการของท่านเนี่ยทักมาสอบถามได้นะครับ ภาพของผมมีหลากหลายสไตล์กันไป มีกรอบรูปแบบนี้ให้ทุกภาพ ราคาที่ผมแจ้งเนี่ยรวมค่าจัดส่งแบบ EMS เรียบร้อยแล้ว นี่ก็กำลังเตรียมที่จะออกไปส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นภาพเหล้า น่าจะเป็นแจ็คแดเนียล สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ